Ờ, uh, chip xịp đòn. A vô kia này Ngoài nhai đi đấy. Apple. mà cái này cái xe thịt. Ngoài đường có dài hai chữ <laughs> yêu không ạ? The lạc vòng mại hãy chọn gian chia bớt cock out. Anh chịu kín của thôi chịu mày đi kiếp mày ngủ set anan jero ayun ni maka ke bangsin ke tala cik ni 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 ราคาไก่บริโภคเบอร์ค้าไก่ค้าตุ๋ไก่เขาเปียรแค่บริโภคตกเขาก็ได้ฮะบ้านน้ำลังผมเห็น เขามาตลาดอีเล่พี่น้องตลาดขายของกินขายหนัาบอกบอ,บอเอาบอ่กกินพอละกินลายโพดพอด,ดีเบิ้องนึกดุด้มนั่นนี่นะจะชื่อมาซองดอนปะ ได้เลยแล้วค่ะนุ่มกระเด็นปองหน่อยเพื่อนเนาะปองใหญ่ปองใหญ่เลยดอนเก่าดอนเก่าสั่มกันชอบกันว่ะเอาไม่คือชอกันตัวน้อยกับตัวใหญ่โมเมนต์นี้นี่นามจุนนามเก่งมาชื่อเครื่อง จะซื x ử x ử ้อ่าิบดอนนะเด็กคนไหเป็นน้องเด็กบบคนนงนี่ทุ้ิบดอนุ่งี่เขาแก้เขาลวกได้ิบหาดอนเบิ้งตัวตัวชุแเละิอนตัวดีเก้าดอน สิบดอลนี่ฮะสามสิบดอลนัเพระาะเงินเขายังจิบอปลาจ้งอื่น,บนเบื้องอันนี้ไข่ก้อนเท่าไข่แดงดีได้ไข่แดงครับบาร์จะบาร์ื่ออื่นดอลดจ้องดอดหาชิบไข่แดง <c oughs> เดียรู้ึปะหั่เอาไว้ซ่้อเองเินสี่สิบเก่าอาชีหมาแล้ว <c oughs> เอาบอลจะเตะเป็นตุกินอ๋อมีไข่ไข่กับไข่แดงได้ไข่แดงได้บาเดอบอนี่เลยค่ะของกินอยู่ในตู้เขา อยู่ในมีกาขั้นบ่อชายตุ้นเขาบอยายามคลายเลยพี่น้องต้องมีตุ่เสฟกันอยู่มีกาในไรเนาะกันอยู่วันเื่นจยงแฉอยู่นี่เขาต้องใส่ตุ่นากนอตยี่โมตุ่ได้เป็นเท่วอยู่นะใส่ของกินนะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกจะเชื่อวะมีบล็อก อาดนิ่มสั่นา่มอัดนต่มเด็กเต้ตุ่ยตี้ยตี่ยตี้ยเสียนี่ตัวเจาสืออันมันเป็นที่เชงสนมันมันเป็นบักทัวนี่พิซซ่าพี่เนาะมันพิซซ่าห่านเยพิซซ่าเป็นทงมันเขาตู้เย็นเบืกอวเขาน่ เขากินเป็นบล็อกเป็นบล็อกพวกแจเบิงจ้บออกมาเป็นดูมันเป็นบล็อกจงๆชิ้นไกล้ก่อนนะด้วยอียังนี่เลยนี่ก่ที้ราคามันชองอันจ้ำแล้วนสาวกระเป๋แพงกรเแพงมีไ้เรียนบรงานปานอ้อยเดยเห็นเป็นถั่วเป็นถั่วเด้ อันนี้มันเป็นถั่วไอข้างในเป็นถั่วหน่อยใช่ปกเกดีวะพีชาอันนี้ก็เป็นชีดมอเถอะนี่มันเป็นชีนกับบักชัปกับบาเลยเป็นชีดอดดใช้พิชา โอ้ oh, อันนี้เป็นอันเียนพิซาพิานี่ก็จะแช่พิซ่าก็พิาเนี่เดยมนันมีพักบรลพานะจัะดิบองิบองอเน้ยราคาเน,นยังไงบองิบองดนี้นีิบหกดอนริงไม่ช่พิซาี่กัน ขล้องแจะมกับแพีงนรอยนึ่งปอันนี้ก็ของกินค่อกนนั่นี้ค่นี่เดียคองอันยิเอเซียขอมาีงนี่เบื่อมันบอกใช่ใช่มาจากไหน เวียนชายมาชื่อมาจากันเอเชียโอเคพี่น้องเบิคงเฮาสิว้างปิดคิวพี่คนอันนี้กระหันอันพายพี่น้องมันเป็นพายแอปโป๊พายแอปเปิ้ลพายเรียกว่าอันแอปเปิ้ลพายเรียกว่าอันอันนั้นนะ อันนี้เป็นไอชีครีมไอชีปิดคลิปอยู่ไหนโอเคพ okay, ี่น้องกินไอชีครีมต้องกันเด้วยเดี๋ยวโมหยาตมันยังเย็นอย่างันจะบ่ามาให้พี่น้องเบิ่งโอเคบาย